เปิดหลักเกณฑ์ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ 15 ล้านคนต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 จากกรณีนายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีนโยบายในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำนะคะ ในส่วนของผู้มีรายได้น้อย มีมติเห็นชอบให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนในการใช้จ่ายนะคะ ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ 15 ล้านคนสิ้นปีนี้นะคะ ซึ่งจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 15 ล้านคน ซึ่งจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 15 ล้านคน ซึ่งเปิดการลงทะเบียนรับทั้งคนใหม่และให้คนเก่าลงทะเบียน เพื่อทบทวนสิทธิ์จากปัจจุบันที่มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ประมาณ 13.6 ล้านคนนะคะ นายธนกรกล่าวว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ภายในสิ้นปีนี้ โดยวางแผนตั้งจุดรับลงทะเบียนเนื่องจากกลุ่มผู้มีรายได้น้อย อาจไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน และเพื่อคัดกรองบุคคลที่สมควรได้รับสวัสดิการแห่งรัฐ เพิ่มเติมอย่างแท้จริง ซึ่งผู้ที่ถือบัตรคนจนในปัจจุบันจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอยู่ระหว่างพิจารณาหลักเกณฑ์การลงทะเบียนให้รอบคอบก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาเพื่อเปิดลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง โดยรัฐมนตรีมีความตั้งใจอยากให้เสร็จภายในปีนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะคะ เปิดหลักเกณฑ์ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ 15 ล้านคนนะคะ 1 นะคะนำรายได้ของครอบครัวไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ มาคำนวณเพื่อคัดกรองจากเดิมพิจารณารายได้ตัวบุคคลนะคะ 2 นะคะนำเกณฑ์ทรัพย์สินมาใช้พิจารณาอยู่ระหว่างพิจารณาหลักเกณฑ์นะคะ ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 4 ไม่มีโทรศัพท์มือถือก็ลงทะเบียนได้ที่จุดรับลงทะเบียน 5 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่านะคะ ต้องลงทะเบียนใหม่สำหรับคุณสมบัติผู้ถือบัตรคนจนเดิม จะต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ไม่มีหรือมีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากธนาคาร สลากออมทรัพย์ พันธบัตร ตราสารหนี้ รวมทั้งสินไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ ขณะเดียวกันต้องไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามกฎหมาย ถ้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินจะต้องมีบ้านหรือทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวา ส่วนห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางวา ส่วนกรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรด้วยมีพื้นที่ไม่เกิน 10 ไร่ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่น ไม่ใช่เพื่อการเกษตร มีพื้นที่ไม่เกิน 1 ไร่นะคะ ก็เป็นข้อมูลการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ผู้ที่มีเกณฑ์นะคะ ตามนี้นะคะก็ไปลงทะเบียนได้นะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็สามารถไปลงในจุดรับบริการนะคะ ทางช่องของเรานะคะ ก็ขอฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอจบข่าวสารแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ